โอเค เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับ แชร์เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษแปลว่าเก้าอี้นะครับแต่แชร์อันนี้หมายถึงว่าเราช่วยกันใครที่กำลังดูอันนี้อยู่นะฝากกดไลค์แล้วก็แชร์แชร์แชร์โพสต์นี้ออกไปด้วยวันนี้จะเป็นเมนูที่เราเรียกกันว่า หมกหม้อปลาเนื้ออ่อน งงดิ งงดิหมกหม้อปลาเนื้อเป็นหมกหม้อจริงๆและทำคือไม่คือ ปกติหมกต้องเอาไปนึ่งแล้วห่อใบตองไม่ไม่ไม่อันนี้หมกหม้อทำเสร็จกินเลย เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน จึงจริงเลยอะไรก็ดูไม่มันเธอทำอะไรโอ้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ป่ะ โอเคโอเคโอเค เอาละได้ละ ฟาดอ่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ๊อกกีรติเทพทันนะครับอันนี้คือรายการ แสร้งว่าเป็นเชฟครับ แสร้งว่าเป็นเชฟคือเป็นอย่างนี้ครับในหนึ่งวันในหนึ่งครั้งหรือในหนึ่งมื้ออาหารเนี่ยเราจะได้เป็นเชฟจริงๆแบบนี้นะฮะคือร้านดังๆอย่างวันนี้ครกไม้ไทยลาวเขาจะส่งกล่องวัตถุดิบมาหาเราเลยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆของเมนูนี้นะฮะก็คือเป็นหมกหม้อปลาเนื้ออ่อนพอส่งมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยจากนั้นผมมีหน้าที่ในการ cooking มีหน้าที่ในการปรุงทั้งหมดตามขั้นตอนของครกไม้ไทยลาวเสร็จปุ๊บก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่หมกหม้อปลาเนื้ออ่อน นี่นี่นี่ดูเนี่ย ไม้ตายเขาอยู่ที่น้ำนี่เลยนะ อือหือ ตัวหมกหม้อเนี่ยมันจะมีน้ำที่แบบคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ครับและตัวปลาเนื้ออ่อนนะเราอย่างที่เราทราบกันเป็นปลาที่แบบเนื้ออร่อยมากอ่ะเวลาเอาไปทอดกรอบนะมันจะกินได้แบบเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวปลาเนื้ออ่อนเนี่ย มันจะแบบมีขนาดกำลังพอดีเลยในหนึ่งเสิร์ฟนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลบางทีก็จะมีปลาเนื้ออ่อนเนี่ยอยู่สามตัวหรือบางทีก็จะมีอยู่สี่ตัวอย่างวันนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนประมาณสักสามตัวนะสามตัวเพราะว่าไซส์มันจะใหญ่หน่อยเสิร์ฟนี้ต่อสองท่านนะครับนี่คือครกไม้ไทยลาวส่งวัตถุดิบมาให้แล้วเพราะฉะนั้นอยากได้มากที่สุดคืออยากให้ทุกคนนะครับ มีเวลาคุณภาพกับครอบครัวในครัวบ้านของคุณเองและคุณ แสร้งว่าเป็นเชฟด้วยตัวคุณเองเลยนะโอเคมาดูกันครับนี่ครับ กล่องของครกไม้ไทยลาวมาแล้วนะครับนี่นะฮะโอ้โหเปิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากกินครกไม้ไทยลาวในเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะได้ไหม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 ปั่นมาหน่อยปั่นมาหน่อยปั่นมาหน่อย อ่านี่ครกไม้ไทยลาวโทรเบอร์นี้นะโทรเลยศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ โทรเลยศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นสาขาลาดปลาเค้าสาขาเริ่มต้นหรือคุณจะไปที่สาขามายาลาบเป็นสาขาที่สอง สมัยเด็กๆไงเราอยู่สุราษฎร์ธานีก็จะมีรถขายยาแบบนี้โอเคเมนูนี้นะครับ ทีนี้มาดูเครื่องปรุงเครื่องปรุงเขา นี่นี่นี่ จุดเด่นของครกไม้ไทยลาวนะเขาจะมีวัตถุดิบแบบนี้นะ ตลอดทั้งปีนะเขาจะมีปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเก็บไว้ตลอดทั้งปีเลยคุณมาเมื่อไหร่นะคุณจะได้กินวัตถุดิบแบบเนี้ยให้มันเป็น seasoning หรืออะไรก็ตามแต่นะครกไม้ไทยลาวสามารถถนอมอาหารถนอมวัตถุดิบได้ทั้งหมดและเก็บไว้ให้คุณกินคุณไม่ต้องเดินทางไปถึงถิ่นที่อยู่คุณเลยคุณมากินที่นี่คุณจะได้รสชาติเหมือนคุณอยู่ถิ่นที่อยู่ของคุณในภาคอีสานเลยโอเค นี่นะครับมีปลาเนื้ออ่อนนะครับและต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับ ตะไคร้แฮ่ตะไคร้นี่ใส่ตะไคร้นะครับนี่ใส่ตะไคร้แบบนี้อันนี้เขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งหยิบมือหนึ่งหยิบมือตามมาก็คือจะเป็นใบมะกรูด คุณจะฉีกก็ได้นะหรือคุณจะหั่นอย่างนี้ก็ได้อันนี้เขาทำแบบจำหน่ายนะเพราะฉะนั้นเขาจะแบบมีทั้งฉีกและหั่นน้ำมันมันอะ โอ้โหหอมมาก กลิ่นมะกรูดหอมมากและนี่ครับ พริกแกงของเขา เด็ด เนี่ย เคล็ดลับเขาอยู่ที่ตัวพริกแกงนี่เลยเมนูนี้ เขาจะเป็นแบบพริกแกงตำสดแล้วก็เอามา ตักเป็น portion เงี้ยครับแล้วก็ทำกันวันต่อวันเราไม่ต้องมานั่งตำพริกแกงเองแล้วดูสีดิโหเด็ดเลยนะ เสร็จปุ๊บเน่เน่เน่ หอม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 แบบนี้หอมแบบนี้ นี่หอมแบบนี้นี่หอม นี่อันนี้เป็นหอมศรีสะเกษนะคือครกไม้ไทยลาวเขาจะบล็อกบล็อกสวนนี่เลยเอาหอมศรีสะเกษแบบนี้มาแล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกกะเหรี่ยงเอาละเริ่มต้นนะครับแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนิดนึง นี่คือน้ำสต๊อกนะเราเปิดน้ำไว้เดือดเรียบร้อยแล้วดูดิ ดูดิ นี่ขนาดใช้หัวเตาแบบหัวเตาเล็กนะ ดูไฟเลยไฟแรงเต็มแม็กขึ้นมาอย่างนี้เลยครับออกมาแบบปุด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 เลยให้เห็นกันจะจะไปเลยอันนี้เป็นน้ำสต๊อกที่จะใช้ทำเป็นส่วนหนึ่งของเมนูนี้นะครับอ่าเรามาเริ่มทำกันนะครับ หม้อเหมือนเดิมครับเป็นหม้อหูจับ โอเค เอ่อภรรยาบอกให้ใส่ถุงมือก่อนนะครับผมนี่เป็นในครอบครัวนะครับภรรยาก็มาทำงานด้วย เดี๋ยวนะครับวิธีใส่ถุงมือนะอันนี้พวกคุณต้องตั้งใจเรียนนะครับดูนะครับ เราใส่อย่างนี้ปุ๊บ พอเราสวมหมดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยมัน เอ้ย ไม่ฮาเลยเหรอ มันธรรมดาเลยเหรอ เอาใหม่พี่ขอโทษเออ ไม่ไม่ขำเลยไม่ไม่มีขำเลยเหรอ โอเคเงียบเงียบมากเลยนะอันนี้เงียบมากเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงในรถรถแท็กซี่วิ่งยังได้ยินเลยโอเคไปกันต่อเริ่มต้นครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนอันนี้นะครับเขาทำเรียบร้อยแล้วทำเรียบร้อยแล้วหมายถึงไงครับคือล้างเอาไส้ข้างในออกหมดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งก่อนใช้นะครับเราใช้ปลาเนื้ออ่อนทั้งหมดสามตัว ครับแบบนี้ครกไม้ก็จะเตรียมมาให้แบบนี้เลยเห็นไหมตาใสวาวสุกสกาวบนท้องฟ้าเลยอะแจ่มเด็ดโบ๊ะโอเค เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่อันนี้ เป็นตะไคร้ ตะไคร้นะครับใส่เข้าไปหนึ่งหยิบมือ โอ้ยหั่นมาแล้วใส่อีกหน่อยเถอะ เนาะ แล้วก็อันนี้ครับเป็น ใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ หนึ่งหยิบมือ หมดเลยนะครับโอเค นี่ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด ครกไม้ไทยลาวตำเองนะแล้วตำตำทุกวันตำใหม่ๆแล้วพริกแกงก็จะแยกเลยนะพริกแกงอันนี้แบบใช้สำหรับเมนูต้มนึ่งนู่นนี่นั่นอ่อมเอิมเป็นอย่างนี้เลย อ๋อใส่เข้าไป โอ้ย โอ้โห เสียดายเสียดายเสียดาย เสียดายเสียดายเสียดาย เดี๋ยวนะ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  อันนี้ถ้วยกันความร้อนนะครับ เอาละพริกแกงเสร็จอุ้ยร้อน พริกแกงเสร็จเรียบร้อยนะ พอคุณใส่ในตรงนี้ประมาณนี้นะให้ดูเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมพริกแกงมันจะโบกโบกเลยอะตัวเนื้อปลาเป็นอย่างนี้เลยโบกโบกเป็นแบบนี้เลยจากนั้นนะครับพอได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ วัตถุดิบทีเด็ดของเขาอีกอันหนึ่งครับ นี่ หอมแดงอุ้ยโทษโทษอันนี้เป็นหอมแดงหอมแดงนี้จะเป็นหอมแดงศรีสะเกษเลยนะ ใช้สองหัวสองหัวแค่นั้นปุ๊บอันนี้มาอย่างนี้นะแล้วเราก็ ทุบทีละอัน อ่าเห็นไหม ต้องใช้มือด้านนี้อ่ามีถุงมือแล้วก็ใส่หอมแดงเขาลงไปเลยแบบนี้ ปั๊บเรียบร้อยพริกกะเหรี่ยงครับอ๋อหอมแดงใช้สามอันเลยเหรออ้าวไฟเขียวมาสามใส่ถุงมือด้านนี้นะครับแต่หยิบวัตถุดิบมือนี้นะครับดูนะครับผมใส่ถุงมือด้านนี้ผมหยิบวัตถุดิบมือนี้ <laughs> เดี๋ยวเรากินเองนะไม่เป็นไร หอมแดงเนี่ย ที่บุขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้กลิ่นหอมกับน้ำมันของหอมแดงเนี่ยมันออก ให้มันออกมาเพราะนี่เป็นของศรีสะเกษเจ๋งมากแล้วเขาล็อกล็อกหมดเลยดินดีปลูกดีมาก พริกกะเหรี่ยงเท่าไหร่หมดเลยไหมหมดเลยไหมหมดเลยไหมหมดเลยนะ ไม่บุนะสูตรครกไม้ไทยลาวจะไม่บุพริกนะครับเอาละฮะ จากนั้นปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็เติมนี่ครับ น้ำปลา อืม เอาละ เติมน้ำปลา ต้องตักน้ำก่อนโอเค โหยร้อน เมื่อกี้ถามว่าพูดกับใครพูดกับแม่ซื้อนะครับผมเตือนตัวเองไงทำกับข้าวไม่เป็น น้ำนะครับตักเดี๋ยวจะให้ดูนะตักให้ท่วมปลาเลย อ่า มีเสียงแว่วๆมาอย่าใส่เยอะเกิน ให้ดูว่าอ๋อจะใส่ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะก่อนต้ม จะได้ถ่ายง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ยนะฮะเราใส่กันประมาณอย่างเงี้ยคือให้ท่วมตัวปลาไว้แล้วเดี๋ยวจะเคี่ยวเคี่ยวจนน้ำมันงวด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 ลงให้มันค่อยๆลงลงจนแห้งจนแห้งนะครับโอเค เอาละเปิดแก๊สแล้วอ้าว ช่วงต้น เดี๋ยวดับนี้ก่อนนะช่วงต้นเดี๋ยวอ๋อจะ ปล่อยให้เขาร้อนหน่อยในจังหวะนี้นะครับก็คือเราจะรอให้ให้น้ำเนี่ยในน้ำหมกหมกหมกหม้อปลาเนื้ออ่อนเนี่ยน้ำเนี่ยค่อยๆงวดไปงวดไปงวดไปมันจะค่อยๆเดือดขึ้นมาอ๋อจะเร่งให้มันเดือดอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้สุกไวขึ้นเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของปลา ไม่แตะนะ จนกว่าน้ำจะเริ่มเดือดเราจะแตะอ่าขออนุญาตปิดฝานะครับ โอเค รออีกหกชั่วโมง อ๋อไม่ฮาเหรอ รอไม่หกชั่วโมงเรารอประมาณห้านาทีหกนาทีในระหว่างที่เรากำลังต้มอยู่นี่นะครับก็เปิดไฟแรงเต็มที่เลยทีนี้อ้อมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นประโยชน์ของคนทางบ้านนะเป็นประโยชน์ของครอบครัวคือบัตรนี้ก่อน บัตรใบนี้ก่อนนะ อันนี้จะเป็นบัตรเราเรียกกันว่าเป็นบัตร Max Card พี ที Max Card นะไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในเครือของ พี ที เนี่ยนะ บัตรใบนี้จะสะสมแต้มทั้งหมด เพราะฉะนั้นครอบครัวอย่างเราในเศรษฐกิจแบบนี้ครับบัตรใบนี้จะมีอำนาจในการเช่นคุณจะใช้ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของการซื้อแก๊สคุณเติมน้ำมันคุณก็จะสะสมแต้มเข้าไปวันหนึ่งแต้มที่คุณสะสมก็จะไปเป็นส่วนลดต่างๆที่อยู่ในเครือลดกาแฟพันธุ์ไทยได้ของแถมอะไรเพิ่มเติมเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือบัตร Max Card และเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนะเขายังมีแบบขอโทษนะขอโทษนะขอโทษคือระหว่างรออันนี้นะฮะ ก็ <coughs> เอามาบอกอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะที่แบบว่า เราจำเป็นต้องประหยัดอะ แล้วเราจะประหยัดยังไงในสภาวะแบบนี้ก็ผมมีแอปพลิเคชัน พี ที อันนี้ครับปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดละ ก็จะมีรายละเอียดละทั้งหมดเนี่ยคุณจะใช้ลดอะไรได้บ้างสิทธิประโยชน์ของคุณเป็นอะไรได้บ้าง ของขวัญอะไรคุณเป็นได้บ้าง นี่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 เป็นแบบนี้เห็นไหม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  นี่นี่นี่เอาไปใช้ได้หมด Coffee World นู่นนี่นี่นั่นเขาไปดีลมาให้ก็เป็นหน้าที่ของของครอบครัวแล้วล่ะครับที่เวลาเราใช้อะไรก็คำนวณนิดนึงผมเป็นคนไม่เคยคำนวณอะไรพวกนี้นะ แต่พอมาวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดสิบบาทก็คือประหยัดสิบบาทนะระหว่างหาเงินเพิ่มสิบบาทกับประหยัดสิบบาท อันไหนทำง่ายกว่ากัน ผมว่าประหยัดสิบบาททำง่ายกว่า ในช่วงที่ชีวิตกำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินนะฮะ ต้องหารายได้เพิ่มลองกลับมาดูใหม่นะอันนี้เป็นคอร์สการกลับมาดูใหม่ถ้าเราลดค่าใช้จ่ายลง ให้มันได้ ปุ๊บเนี่ย มันยังทำได้ง่ายกว่าที่เราจะไปหารายได้เพิ่มในช่วงสภาวะแบบนี้ อันนี้ลองคิดดูเพราะว่าออสใช้วิธีการลดค่าใช้จ่ายลงนะครับก็ขายเครื่องบินส่วนตัว คือเครื่องบินบังคับอะครับเครื่องบินบังคับขายไปไม่หาไม่หาไม่หาไปอันนี้ดีกว่าไปอันนี้ดีกว่านี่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 สั่งแก๊สนะขอไอ้นี่เขานะขอบัตรในนี้เขานะมันจะเป็น magnet คือเป็นแม่เหล็กอะไปติดตู้เย็นอันนี้เป็นเบอร์โทรของสาขาในซอยมายาลาบนะตรงถนนประเสริฐมนูกิจยี่สิบเก้าของผมเนี่ยอยู่ใกล้ออฟฟิศเนี่ยก็ได้เป็นแบบ พี ที สั่งแก๊สก็โทรเลยโทรไปเลยแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะมาเองถังแก๊สเขาจะใหม่ๆแบบเนี้ยมาดูได้นะขออนุญาตไม่รู้เห็นป่ะเนาะ คือถังแก๊สเนี่ยครับจะเป็นถังแก๊สใหม่ๆแบบเนี้ยใหม่หมดเลยเป็นแบบเนี้ยสวยงามเลยโลโก้เรียบร้อยเป็นถังใหม่ทำใหม่ผลิตใหม่ด้านบนมีวาล์วมี คิว อาร์ code ไว้สแกนต่างๆนานาด้วย ก็อันนี้เป็น ข้อมูลให้ทุกท่านตัดสินใจว่าชอบไม่ชอบ อยู่ที่คุณแล้วครับอยู่ที่คุณแล้วอ๋อมาเล่าให้ฟังแค่นี้เองเอาละทีนี้มาดูนะ ว่าเราถึงไหนกันแล้ว <coughs> พร้อม พร้อม เอ้ยเดือดแล้ว เดือดแล้ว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  หุยหอมมากเลยอ่ะ นี่นี่เดี๋ยวเอียงให้ดูเอียงให้ดู หอมมากเลยอ่ะ ดูดิ เดือดปุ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 ดเลยนี่คือสีของพริกแกงกับเครื่องที่มันเข้ามาเลยนะอ๋อยังแตะตัวปลาอะไรไม่ได้มากนะฮะทีนี้เดี๋ยวจะต้องขอพลิกปลาอีกนิดนึงนะ พลิกปลาอีกนิดนึงเพราะว่าต้องให้เขาแบบสุกทั่วๆ คือการต้มปลาเนื้ออ่อนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้เนื้อปลาแตกเพราะถ้าเนื้อปลาแตกปุ๊บเมนูนี้จะไม่น่าทานเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่เคยทำมาเนาะ ก็ทำพร้อมคุณผู้ชมเนี่ยนะแตกแล้ว หูย เนื้อขาวมาเลยอ่ะ นี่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 ส่วนที่สุกยากคือหัวเขานะ นี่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  อ้าว ต้มไว้ คือหมกหม้อจะเป็นหมกหมกหม้อมันจะลักษณะเหมือนเหมือนเราทำแกงอ่ะเหมือนเราทำแกงเลยครับเพราะฉะนั้นในเมนูนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้คุณจะใช้เวลาไม่เกินประมาณสิบห้านาทีต่อหนึ่งต่อหนึ่งเสิร์ฟแบบนี้คุณจะได้ทานทันทีเลยแล้วก็มันจะมีช่วงเสียเวลาก็คือตอนที่รอต้มเพื่อให้ปลามันสุกแค่นั้นเองพอต้มร้อนๆแบบนี้ตัวพริกแกงมันก็จะส่งกลิ่นออกมาแบบหอมหอมยิ่งน้ำเดือดมันก็ยิ่งหอมหอมหอม ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆแบบ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรารออีกนิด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 นึง รออีกนิดนึง สวยไหม หอมมากเลยอ่ะ หอมมากหอมมาก หอมมากหญิง เดี๋ยวปิดฝาไหมนะ โอเค ไม่ฮาเหรอ จริงเหรอ สองมุกแล้วนะวันนี้ไม่ไม่ไปเลยเหรอไม่โดนเลยนะ อ๋อปิดฝาขอโทษครับคืออันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เวลาคุณทำเมนูนี้คุณต้องระวังนิดนึงคุณต้องระวังหกนะครับเพราะนี่มันคือพริกแกง พริกแกงพริก พริกแกงคือแกงหกพริก พริก อ๋อพอแล้วพอ <laughs> ขอโทษเดี๋ยวยอดยอดยอด อะไรนะ อ๋อคอมเมนต์คอมเมนต์ไม่กล้าอ่านเพราะเล่นสามมุกแล้วไม่มาเลยไม่มาเลยไม่กล้าอ่านไม่กล้าอ่านจริงๆไม่กล้าอ่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าชอบอันนี้นะครับแสร้งว่าเป็นเชฟ แม่ เติมเน็ตให้หน่อย เน็ตหมด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเรารอนะครับอันนี้คือเรารอจริงๆเรารอจริงๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอมมากเลยอะ ดูดิดูดิ เดือดปุดๆเลยน่ากินไหมเนี่ยถ้าเจอกับแบบข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวนะหรือแบบข้าวสวยร้อนๆนะ ดิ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 บิดบิดบิดให้ดูบิดให้ดู โอ้ย โอ้ยเป็นไงเป็นไง โอ้โหไม่ไม่ใช่อะไรนะโอ้ย โอ้ยมันร้อนไม่ได้ใส่อะไรเลยโอ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ กี่นาทีแล้วนี่เรากี่นาทีแล้วเรากี่นาทีแล้วได้ไหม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  เดี๋ยวออจัดตรงนี้ก่อนรายการอาหารจำเป็นต้องตรงนี้สวยนิดนึงขออนุญาต เอาละ นี่นี่เคลียร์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  เหลืออยู่สองอันที่ต้องใส่นะครับอันนี้คือเป็น ผักชีลาวเป็นผักชีลาวนะครับจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ และตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ใบแมงลัก นี่เป็นใบแมงลักเป็นแบบนี้เลยนี่นี่นี่เหลือสองอันนี้ เอาละ อะไรนะอะไรนะ อ๋อตอนนี้นะพอต้มประมาณนี้เราจะดับแก๊สแล้วนะครับ ดับแก๊สแล้วให้มันละอุอ๋อไม่ดับเหรอไม่ดับใส่ผักอ๋อ ใส่เบอร์แปดก่อน เบอร์แปด ฮะใส่อันนี้ก่อนอ๋อผักชีลาวใส่ก่อนอ๋อขอโทษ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  พี่เข้ามาด้วยให้ใส่ผักชีลาวนี้ก่อน หนึ่งกำมือหนึ่งหยิบมือ แถมอีกหน่อยเพราะชอบกินมันหอม นะครับแล้วก็ใส่แมงลักไอ้เม็ดเม็ดนี้ใส่ด้วยได้ไหม ใส่หมดเลยเหรอ อ๋อผักชีลาวก็ใส่หมดเลยเหรอหมดนี่เลยนะมันเยอะนะ อ๋อมันจะได้หอมอ่าโอเค โอเค แล้วทำไงต่อ ปิดฝาหม้อ แล้วดับไฟ อ๋อแป๊บหนึ่งอ๋อพี่ก็บอกให้ปิดฝาหม้อแล้ว รอแป๊บหนึ่ง อ๋อกลัวไม่เห็น ได้ไหมได้ไหมเห็นไหมเห็นไหม อ๋อไม่เห็นอยู่ดีฝามันดำอ๋อขอโทษครับขอโทษงั้นเอาเหมือนเดิม เนี่ยอาหารจะไม่สุกเพราะอย่างเงี้ยอันนี้เราปิดเพราะอะไรไหมครับหนึ่งคือ ตัวกลิ่นของผักชีลาวมันจะอบอวนอยู่ในนี้แล้วและกลิ่นของแมงลักมันจะหอมหอมมันจะตลบอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะอยู่ในเมนูนี้ทั้งหมด ได้แล้วนะ ปิดแก๊ส ลุ้น ถ้าจะตักให้สวย อ๋อต้องเอาอะไรลงข้างล่างก่อนอะผัก โหย น่ากินมากเลยอะ น่ากินมากเลย ครับ อันนี้ต้องระวังนะครับร้อนจริง อ่านี่ลองล่างก่อน แล้วก็ ป๊าบเป็นไงเอ้ย ไปออกรายการทำอาหารดีกว่า นี่นี่ ปึ๊บ อ่า คือตอนตอนจะตักเสิร์ฟให้กับคนที่บ้านกินนะครับก็ผมแนะนำให้แบบจัดวางให้สวยหน่อยเนาะ เราอุตส่าห์ทำแล้วครับ ผมก็ทำกับข้าวไม่เป็นหรอก แต่ผมว่ามันจะมีคุณค่า เพราะนี่คือเราตั้งใจทำ เดี๋ยวบังหน้าปลาอืมเทเลยนะ อืม หุย น่ากิน ให้ดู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 ขออนุญาตขออนุญาต ถ่ายรูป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 ให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย สวัสดีพี่น้องสาวโซเชียลแคมอันนี้เป็นหมกหม้อ ปลาเนื้ออ่อน ถ่ายแล้วเหรอ ขอบคุณครับ มาดูใกล้ๆไหม นี่คือเสร็จแล้วอะครับอันนี้คือที่ร้านทำคือมันจะซีดนิดนึงเพราะว่ามันเย็นแล้วแต่นี่คือทำใหม่ๆให้ดูนะ ให้ดูตรงเนื้อปลาเราสังเกตก่อนนะครับคือปลาเนื้ออ่อนอะ ตัวมันเล็กเพราะฉะนั้นในการต้มเวลาจะสุกเพื่อให้ไม่คาวเนี่ยเราต้องดูให้ผิวเขาออกขาวแบบนี้ให้ได้แล้วพริกแกงก็เห็นไหมพริกแกงของแบบครกไม้ไทยลาวจะแน่นอย่างเงี้ยเครื่องจะแน่นๆแบบนี้เลย ชิม จุกรู มีแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าอันนี้ละกัน น้ำ ร้อน โอ้โหพริกแกง อือหือ พริกแกง เดือดมากเลยอ่ะ นี่นี่นี่ผักชีลาวหน่อย คือในหนึ่งคำพยายามมีวัตถุดิบให้ครบนะครับ อืมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีก้าง อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาเนื้อเนื้อก่อน อืม ครกไม้ไทยลาว สาขาสามบริหารโดยอ๊อกกิรติเทพทันโอ้โห ขอบคุณแม่แหม่มขอบคุณ น้องป๊อปมากที่ ขอบคุณพี่ค้อนด้วยที่เตรียมวัตถุดิบแบบนี้มาให้แล้วก็ขอบคุณที่สอนอ๊อนะครับที่ให้แบบได้ลองทำแบบนี้ ครกไม้ไทยลาวเนี่ยเวลาเราสั่งอาหารนะครับให้สั่งแบบ มาแบบคือพอชั่นหนึ่งเขาจะแบบสำหรับสองคนทานสามคนทานเราสั่งมาหลายๆจานสมมุติคุณไปกับแฟนนะสมมุติคุณไปกับแฟนนะคุณก็สั่งมาหลายๆจานเลยสั่งมาเยอะๆหลายๆจานหลายๆจานเลยหลายๆจานเลยแล้วก็ให้นั่งตรงข้ามกันพอนั่งตรงข้ามกันปุ๊บใจเราจะตรงกันทันทีอันแน่พอมันมีหลายๆจานนะอันนี้ซีเรียสมากพอมีหลายๆจานในความเป็นสุภาพบุรุษของเราเนี่ย ให้กินจานในๆจะได้กินใจนานๆโอ้โห วันนี้ เงียบอีกแล้ว ห้าอันนะวันนี้ยิงห้าชุดเลย โอเคหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับอย่าลืมนะฮะ แซงว่าเป็นเชฟกับอองกิรติเทพทันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อดทนดูผมเล่นมุกมาโดยตลอดหวังว่าจะมีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขครับหาเรื่องกับชีวิตซะสวัสดีครับ เฮ้ยอร่อยมากเลยนะ ไม่มีใครลองเลยเหรอ จริงเหรอ นิดนึงนะพี่ว่า อร่อยมากเลยอะ แต่เผ็ดมากอะ พริกแกงแบบอื้อหือ แล้วดูน้ำเขาดิ เราใส่แบบคลุกคลิกอะ เด็ด ห้ามุกไม่ขำเลย คัดเถอะ <laughs> เปล่า เท่าไหร่